อ้าวนี่สุดท้ายแฟนหล่อ
ฉันขอ อยากได้แฟนหล่อหรือไงยายแอน
จะบ้าเหรอ ฉันขอเพราะขนมบ้านนิดเขาอร่อยนะคะ
ถ้าอร่อยก็ต้องกินกันเยอะๆนะ แต่ระวังปวดท้องด้วยล่ะ
ก็ดีนะสิ
อ้าวไงพูดอย่างนั้นล่ะแก้ว แอนปวดท้องจะดียังไง
ก็ดีตรงที่ฉันมียาแก้ปวดท้องมันด้วยไงล่ะ เอาไว้มารักษาแอนไง
อ้าว อิ่มกันหรือยังจ้าเด็กๆ นิด เอานี้ให้เพื่อนๆทานกันอีกนะลูก ว่าแต่ทานกันอีกไหวไหมล่ะ
สงสัยจะไม่ค่ะ
ไม่ไหว
ไม่เหลือค่ะคุณป้า
ยายแก้วไม่อยู่บ้านสักคน ดูเหมือนบ้านเราจะเงียบๆไปนะคะ
ไม่ดีเหรอคุณ
ไม่ดีหรอกค่ะน้องเล็กเหงาเหงา
เดี๋ยวพี่แก้วก็กลับมาแล้วล่ะจ้ะแต่พี่ว่าป้าจ้อยคงไม่เหงาแน่
แม่ก็คิดแบบเดียวกับไก่ค่ะ
จริงแล้วผมว่าบ้านที่มีชีวิตชีวา แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านที่สมบูรณ์เนี่ย มันควรจะมีเสียงเด็ก หัวเราะแจ่มใส ร่าเริง เอะอะโวยวายอะไรไปตามเรื่องนะคุณ
เป็นอะไรอ่ะน้องเล็ก
ก็คุณพ่ออยากให้บ้านเรามีเสียงเด็กหัวเราะไงคะ
หนังท้องตึง หนังตาก็ชักจะหย่อน
นี่นายคงไม่ได้มาบ้านฉันเพื่อนอนนะ
แล้วจะให้ทำอะไรล่ะ
ก็ไปขี่จักรยานเล่น เพื่อเป็นการออกกำลังกายดีกว่า
นี่อย่างนี้ก็ดีนะสิเผื่อมีใครลดลงขึ้นมาฉันจะได้ทำแผลให้
เธอเนี่ยตั้งใจอยากให้พวกเราเจ็บตัวให้ได้จริงๆนะ แต่ว่าฉันไม่มีวันล้มหรอกจ้ะ เพราะว่าคงไม่มีจักรยานให้ขี่ ใครว่าไม่มีล่ะ บ้านฉันมีจักรยาน5 คันพอดีเลย
อุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว ขอคันนี้นะ เร็วเร็วเร็ว
พกไปด้วยละ
นี่ระวังยางแบนนะนี่ยายแอน
แหม พูดยังกับตัวเองผอมหุ่นดีนักนะ
ใช่
เธอ
ไปตะลุยซอยนั้นกันดีกว่า
ไปเลย ไม่ใครก็ต้องใครสักคนแหละที่ต้องเจ็บตัว
รอด้วย
ขอบคุณนะคะพี่จ้อย ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงติดตามข่าวคราวลูกสาวหรือไงคุณ
ก็มันอดห่วงไม่ได้นะสิคะ กลัวว่าลูกสาวตัวดีของเราเนี่ยจะไปก่อเรื่องอะไรอีกนะสิ
โอ้ย คงไม่หรอกมั้ง อ่ะหรือไก่ว่าไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อคืนแก้วบอกว่าถ้าไม่มีใครให้รักษาพยาบาลแก้วก็จะเป็นคนไข้ซะเองนะสิคะ
อ้าวพ่อ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็คุณพ่อบอกกับแก้วว่า นักวิทยาศาสตร์เก่งๆชอบเอาตัวเองเป็นหนูทดลองยานะสิคะ
พ่อ
ก็ ใช่ผมพูดจริงเพียงแต่ว่าผม ไม่ได้หมายความเหมือนอย่างที่แก้วเข้าใจนะคุณ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว อ้าว แล้วป่านนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
ฉันเหนื่อยแล้วล่ะหมูหวาน
งั้นเข้าบ้านกัน
อ้าวเฮ้ยเราดิสิเดี๋ยวไปขอน้ำคุณป้ากินกัน
ช้าๆเดี๋ยว
เอ้าฮะ แล้วสามคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ
เข้าบ้านไปแล้ว สงสัยจะไม่ไหว
มีแต่พวกใจสอกกันทั้งนั้น
ยกเว้นฉัน เพราะตั้งชื่อว่าแก้วไม่ยอมแพ้ง่าย
ๆงั้นมาแข่งกันเอามะใครถึงหน้าบ้านฉันก่อนชนะ
ก็ยังได้
งั้นระวังไป ไปเลย ข้าจะชนะแล้ว
เอาเปรียบนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เย้ ชนะแล้ว เอ้า แก้วเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เจ็บเลย ตายแล้ว
ไม่ตายหรอกนะแต่เอาจักรยานออกก่อนดีกว่า
เป็นแผลเลือดไหลด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหมูหวานฉันฝึกพยาบาลตัวเองได้ เริ่มเจ็บนิดเดียวแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันมี
อะไรกันน่ะ ใครเป็นอะไร ยายแก้วเจ็บตัวอีกแล้ว
แก้วไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะคุณป้า แก้วแค่ใส่ยามัน
แผลลึกขนาดเนี้ยใส่ยาเฉยๆไม่ได้หรอกจ้ะแก้ว สงสัยต้องเย็บแผลแล้วล่ะ
ต้องเย็บด้วยเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเราเป็นหมอ
แล้วก็น่าจะฉีดยาแก้บาดทะยักด้วยนะ ป้ากลัวว่าที่บาดขาแก้วอ่ะมันจะเป็นสนิมอ่ะ
เสียยาหน่อย มันก็น่าสู้แก้วที
กัน